คุณเคยรู้สึกไหมว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำอาจกลายเป็นเงาตามตัวไปทั้งชีวิต ในชีวิตนี้เราเลือกสิ่งที่ผิดพลาดได้ แต่เราเลือกผลของมันไม่ได้ วันนี้มาร่วมกันเปิดใจฟังข้อคิดที่จะช่วยเตือนเราให้หยุด ก่อนก้าวพลาดไปในทางที่อาจไม่มีวันย้อนกลับ ฉันชื่อมาลัยอายุห้าสิบปี ใช้ชีวิตแต่งงานมากว่าสามสิบปี คิดว่าชีวิตคู่เราสงบสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันค้นพบว่าสามีของฉันสมชาย แอบมีชู้กับหญิงสาววัยคราวลูก ความจริงที่เกิดขึ้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ แต่แทนที่จะเลือกหย่าร้าง ฉันตัดสินใจตอบโต้ด้วยวิธีที่โหดร้ายกว่านั้น สิ่งที่หนึ่ง กรงกรรม ฉันเริ่มต้นด้วยการทำทีเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่แอบวางแผนอย่างแนบเนียน ฉันไปวัดทุกวัน สวดมนต์ แผ่เมตตา แต่ไม่ใช่เพื่อตัวเอง ฉันแผ่เมตตาให้สามีและชู้ของเขา พร้อมกับอธิษฐานว่า ขอให้กรรมตามทันในชาตินี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า ฉันเชื่อว่าพลังใจและศรัทธาจะเป็นตัวเร่งผลของกรรม ไม่นานหลังจากนั้น ธุรกิจสมชายเริ่มมีปัญหา หุ้นตก ลูกค้าหาย แถมรถยนต์คันโปรดที่เขาขับพาผู้หญิงไปเที่ยว ดันเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ติดๆกันหลายๆครั้ง ฉันยิ้มบางๆ ทุกครั้งที่เขาบ่นว่าช่วงนี้ดวงตก สิ่งที่สอง บ้านกลายเป็นวัด ฉันเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นสถานปฏิบัติธรรมขนาดย่อม ตั้งพระพุทธรูปใหญ่กลางบ้าน จุดธูปเทียนทุกวัน เปิดธรรมะดังลั่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้กระทั่งตอนกลางคืน ฉันอ้างว่าอยากให้บ้านมีแต่พลังงานดีๆ แต่ที่จริงแล้ว ฉันแค่อยากกดดันให้สามีอยู่ไม่เป็นสุข สมชายเริ่มนอนไม่หลับ ฝันร้ายทุกคืน บางทีเขาสะดุ้งตื่นกลางดึก แล้วกรีดร้องว่ามีเงาดำมายืนข้างเตียง ฉันก็แค่พนมมือแล้วบอกว่า บุญกุศลคงตามมาเยี่ยมเยียน สิ่งที่สาม จัดงานทำบุญใหญ่เพื่อเธอ เมื่อทุกอย่างสุกงอม ฉันจัดงานทำบุญใหญ่ เชิญพระเก้ารูปมาสวด เจริญพระพุทธมนต์ทั้งวัน แต่ไม่ได้บอกสามีว่าทำบุญให้ใคร จนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของงาน ฉันยกมือไหว้พระและบอกอย่างสงบว่า วันนี้ฉันตั้งใจทำบุญอุทิศให้กับผู้หญิงคนนั้น ขอให้เธอมีสติปัญญา รู้ว่าการเป็นเมียน้อยมันผิด และขอให้กรรมที่เธอสร้างกับครอบครัวฉันส่งผลกลับไปในเร็ววัน สามีฉันหน้าซีดเผือด ส่วนชู้ของเขาที่ฉันแอบเชิญมาในงานด้วย โดยไม่บอกว่าใครเป็นเจ้าภาพ ถึงกับกั้นน้ำตาไม่ไหว รีบลุกหนีออกจากบ้านไป หลังจากวันนั้นชีวิตสมชายค่อยๆดิ่งลงเรื่อยๆ แต่ฉันกลับมีความสุขมากขึ้น พาเพื่อนๆไปเที่ยวไปกินข้าวและหัวเราะเต็มเสียง สุดท้ายสมชายทนไม่ไหวตัดสินใจบวชเพื่อหนีกรรมที่ไล่ตาม แต่ดันเลือกวัดเดียวกับที่ฉันไปปฏิบัติธรรมเป็นประจำ ดังนั้นทุกวันพระ ฉันจะนั่งสมาธิอยู่ข้างหน้าเขา ยิ้มบางๆ ก่อนจะกระซิบเบาๆว่า อนุโมทนาบุญนะจ๊ะ หลวงพี่สมชาย ปล่อยให้เขานั่งหลับตาด้วยความสำนึกผิดไปตลอดชีวิต เพราะบางทีการปล่อยให้คนผิดต้องอยู่กับตัวเอง อาจเป็นการลงโทษที่ร้ายแรงที่สุดแล้วก็ได้ เสียศีล เสียโอกาสในการพัฒนาชีวิต ศีลช่วยเป็นเกราะป้องกันใจ การละเมิดศีลทำให้จิตใจตกต่ำ ขาดสมาธิ ขาดสติ ซึ่งกลายเป็นอุปสรรคต่อความเจริญในชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรม ความเมตตาและความซื่อสัตย์เป็นรากฐานของความสุขแท้จริง เมื่อเรายึดมั่นในศีลธรรม เราจะมีความสงบภายใน ไม่ต้องหลบซ่อน ไม่ต้องกลัวผลของการกระทำ และสามารถใช้ชีวิตด้วยอิสระด้วยใจที่เบาสบาย สุดท้ายนี้ถ้าคิดจะทำผิดศีล ลองหยุดสักนิด ตั้งสติแล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันกำลังจะทำนั้น คุ้มค่ากับสิ่งที่ฉันอาจต้องสูญเสียหรือไม่ เพราะบางครั้งการเลือกไม่ทำผิด อาจเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้ตัวเองในระยะยาวก็ได้ สุดท้ายแล้ว การรักษาศีลไม่ได้มีไว้เพื่อใคร แต่มีไว้เพื่อหัวใจที่สงบของเราเอง อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดชั่ววูบ พาเราไปสู่ความทุกข์ที่ยาวนาน เพราะเมื่อเราทำดี ความดีจะคอยปกป้องเราเสมอ จำไว้ว่าทางที่ถูกต้องอาจไม่ใช่ทางที่ง่าย แต่เป็นทางที่ทำให้เรานอนหลับได้อย่างสบายใจในทุกคืน ชีวิตเราสร้างขึ้นจากการเลือกในทุกๆวัน เลือกในสิ่งที่ถูก แม้ว่าในวันที่ยากที่สุด เพราะบางครั้งการไม่ทำผิดก็เป็นการให้อภัยและเมตตาต่อตัวเองในระยะยาว
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตื่นรู้ ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ